สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาพบกับผม knboymc ครับเช่นเคยใน minecraft เอาชีวิตรอด วันนี้ครับก็เป็นตอนที่ 43 กันแล้วนั่นเอง จากครั้งก่อนครับที่เราได้ทำการตกแต่งภายในบ้านใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับผมก็ได้ทำการตกแต่งต่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ จากที่ผมแบบไม่ได้อัดคลิปไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาชม บ้านของผมนะครับว่าเป็นยังไงโอ้วันนี้ก็พระจันทร์เต็มดวงพอดีเลยเนาะก็โอเคนะหายากมากนะครับในวันที่แบบจะถ่ายคลิปแล้ววันแบบพระจันทร์เต็มดวงพอดี วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน วันนี้ผมก็จะมาทำ อะไรนะร้านค้า NPC นั่นเอง ซึ่งผมก็ได้ทำการ ขนย้าย NPC มาแล้วนะครับ อยู่บริเวณแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวผมจะพาไปทำกันนะครับ ซึ่งนี่ก็คือชั้นดาดฟ้าเนาะก็มีลักษณะแบบนี้ ผมลืมปิดก็ว่าแล้ว เนี่ยครับก็มีLightning Rod แล้วก็มีแบบมันโคมไฟมาติดนิดหน่อยๆก็มีเสาไฟปักให้สว่างนะครับ แล้วก็มี เหมือนหลังคาอะไรสักอย่างนะเหมือนชั้น อะไรนะชั้นดาดฟ้าอย่างเงี้ยแล้วก็มี painting ครับนะมีรูปแบบมันไม่ให้แบบมันโล่งเกินไปอะไรเงี้ยนะ ส่วนชั้นนี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้วางอะไร ไม่ค่อยได้วางกล่องนะครับ เนื่องจากมันจะแหลกมากๆนะครับ ตอนนี้ก็แหลกแล้วเริ่มแหลกรู้สึกเริ่มแหลกนะตรงนี้ก็มีรูปเหมือนกันโอเค โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นห้องเล็กๆนะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน ก็อาจจะลงไปใต้ดินมั้งเนี่ย ตรงเนี้ยอาจจะลงใต้ดินมั้ง ไม่รู้ครับ เดี๋ยวดูก่อน อาจจะเป็นเหมืองอนาคตในอนาคตเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ห้อง enchant นั่นแหละ ซึ่งแบบกระจกก็ไม่ตรงกับข้างหลัง ก็ โอเค <laughs> ก็โอเค ไม่รู้ครับ ก็มีแบบ painting ติดรอบเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นห้องนอนนั่นเอง ซึ่งผมได้เปลี่ยนทิศทางนิดนึงครับ มาอยู่ฝั่งนี้นะครับทางเข้านะ เป็นเตียงคู่แล้วก็นอนเลยครับ เพราะว่าเป็นตอนคืนพอดี นะ บางคนอาจจะสังเกตครับว่าเลเวลผมหายใช่ไหม คือผมไม่ได้ตายหรือไม่อะไรนะ แต่ว่าผมทำการเปลี่ยน ชื่อ user เข้ามานิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้ เลเวลหายหมดเลยนะครับ แต่ว่าผมเอาของกลับมาได้อยู่นะ เนื่องจาก เหมือนเป็นการ backup อะนะ แล้วเหมือนเราขนย้ายของมาข้างนอกก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนยึดเข้ามานะ นั่นแหละ ซึ่งตรงนี้ครับข้างๆเนี้ย ตรงข้างบนนี้ผมก็ได้ติดโคมไฟเรียบร้อยค่อนข้างสว่างเลย แต่ก็มีตรงนี้ครับ มันเหมือนแบบ มันไม่ให้แบบเป็นผนังเรียบปึ๊บเลยอะ มันแบบมีอะไรนิดหน่อย แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องเผาของนั่นเองนะครับ ผมก็ได้เอาเตามาแปะครบถ้วนแล้วทั้งหมด 6 เตา 18 ทั้งหมด 18 เตานะครับ ชนิดละ 6 นะครับ แล้วก็มี Ender Chest Anvil แล้วก็โต๊ะคราฟนิดๆหน่อยๆนะ แล้วตรงนี้ครับ ใช่แล้ว ผมก็ได้ทำหลังคาขึ้นมานิดนึงนะ ก็ดูดีขึ้นมานิดนึงมั้ง แล้วผมก็ได้เป็นนี้เป็นพื้นหญ้านะครับ โอเค เดี๋ยวจะบินไปเลยแล้วกันนะ ตรงที่ผมจะทำเป็นฟาร์ม NPC นะครับ ไม่ใช่ฟาร์ม NPC สิ ร้านค้า NPC นะ อยู่บริเวณข้างหน้าเนี่ยครับ บริเวณข้างหน้าเองนะ ไหนเอ่ย เย้ย แมปไม่โหลด โอเค ได้ยินเสียงแมวแล้วก็น่าอยู่แถวนี้ แล้วก็ลงข้างล่าง ซึ่งผมยังแบบเคลียร์พื้นที่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มันก็อย่างนี้แหละ ธรรมดาครับนะ แล้วพื้นที่แถวนี้เละจัง ใช่ปะนี่ ไม่ใช่มั้งเนี่ย ทำไมพื้นที่แบบนี้มันบักบักบัก บักยังไงไม่รู้ นี่ขยะที่ผมทิ้งไปเองเลยครับนะ โอเค นี่ไง เจอแล้ว สวัสดี NPC ซึ่งถามว่าเราจะทำเป็น NPC อะไร ก็น่าจะเป็น NPC นักบวชนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก เห็นไหมครับ สังเกตว่าในตัวผมจะมีอะไรนะ อยู่ไหนวะ Purple Block ที่เยอะมากๆเลย ใช่แล้วผมจะทำการระบายนะครับ ระบาย Purple Block ออกไปมากที่สุด ซึ่งจากฟาร์ม Enderman แล้ว ฟาร์มนู้นฟาร์มนี้ที่ผมทำแล้ว Purple Block มันก็ยังใช้ออกไปไม่เยอะเท่าไหร่เลย ผมคิดว่าเราจะต้องระบายกับฟาร์มเนี้ยให้เยอะที่สุดแล้วครับนะ โอเค ตึ๊บ ปึ๊บ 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 ไว้ โอเค นะครับ อันนี้วางนิดนึง โต๊ะครับเหรอ โต๊ะครับ ขอโต๊ะครับหน่อยครับ โอเค แล้วก็ pickaxe มา ชึบ แบบนี้ แล้วก็วางผักแบบนี้ ซึ่งเราก็จะทำบริเวณแถวๆนี้ละมั้ง บริเวณแถวๆนี้แหละ ตรงไหนดีอ่ะ สีอะไรเริ่มต้นตรงไหนดี <coughs> โอ้ เสียงหายครับ ขอโทษที เย้ย เป็นไรอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เอ้า เน็ตก็มีอยู่นี่นะ ทำไมแหลกมาก โอเค ซึ่งผมจะทำบริเวณ เอาเป็น pillar ได้ปะ อยากได้ pillar จริงจัง อ๋อ ได้ โอเค ก็จะเอาเป็น pillar เนาะ purple pillar นิดหน่อย โอเค มาเป็นเสานิดนึงครับ เป็นเสานิดนึง เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ไปแล้วกัน เนาะ หนึ่ง ตึง ตึง สามเหรอ 3แล้วกี่บล็อกดีอ่ะ 3 4บล็อกแล้วกันครับนะ4บล็อกแล้วกัน ตึ๊ดตึ๊ดเราจะทำเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นจุด ยังไงเนี่ยจุดอะไรไงแบบ NPC อยู่ข้างในเนี้ย แล้วก็เราก็สามารถเลือกซื้อขายได้ตอนแรกผมจะทำเป็นเซเว่นนะแต่ว่า มันไม่ไหวครับเพราะว่าเซิร์ฟมันจะ lag เกินไปเนาะ ผมก็เลยแบบอาจจะต้องขยาย ไม่ได้ขยายสิกระจายความเสี่ยงครับเรียกว่ากระจายความเสี่ยงคือจุดนี้ทำเป็นหมู่บ้านของ NPC แบบนี้อีกจุดนึงเป็นหมู่บ้าน NPC แบบหนึ่งนะ ก็ว่าไป แต่เราจะไม่ทำแบบรวมกันในจุดทีเดียว ไม่ไหวครับผมบอกเลยว่าผมไม่ไหวนะเซิร์ฟเวอร์ไม่ไหวจริงๆ เนี่ยมามันเริ่มค้างแถวนี้มันเริ่มค้างนะครับ ไม่รู้ว่าทำยังไงดี มันเป็นตั้งแต่ฟาร์มแกะแล้วนะ อาการนี้เป็นตั้งแต่ฟาร์มแกะแล้ว ซึ่งผมไม่ค่อยอยากทำฟาร์มแกะก็เพราะเหตุนี้แหละครับมันจะชอบ lag นะ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงดี ก็ได้ประมาณนี้เราจะทำสักกี่ตัวดี ผมอยากเอาสัก20ตัวก็พอ สัก20ตัวก็พอเนาะแถวละ5อย่างเงี้ยแถวละ5 5 5เป็น20น่าจะดีครับนะ พื้นเราปูเป็นอะไรดีเนาะ Amethyst block เหรอ ไม่ดีครับคือถ้าที่อยู่ NPC เนี่ยมันจะเป็น amethyst block มันก็จะแบบเฮ้ยดูแบบแพงเกินไปปะที่หรูหรูนะ ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถามว่าทำไมถึงผมจะใช้เป็นสีม่วงก็อย่างที่บอกไปหนึ่งคือมัน บล็อกมันเหลือเยอะครับนะแล้วก็ ที่สองก็คือไออันเนี้ยมันจะเป็นบล็อกอาชีพที่เป็นแบบแท่งปรุงยาใช่ไหมแล้วมันเสื้อคลุมของไอ NPC เนี่ยมันจะเป็นสีม่วงๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเข้ากับบล็อกนี้นะ ผมก็เลยเลือกใช้บล็อกนี้ นั่นเอง เราใช้เป็นอะไรดี amethyst ไม่เอาอ่ะบล็อกนี้เหรอ ดีปะ ค้าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ โด อะไรครับเนี่ย ค้าไม่ได้เฉยเลยขอโทษ ได้ปะ ไม่ได้เหรออะไรครับเนี่ย อุ้ยผิดครับผิด โอเคไหนด้านไหนชี้ มันจะใช้ มันจะสวยไหมอ่ะ มัน ก็ได้อยู่มั้ง <laughs> ไม่แน่ใจครับคืออย่าคาดหวังนะครับว่าคลิปนี้จะเสร็จคลิปนี้ไม่เสร็จแน่ๆครับเพราะว่ามันฟาร์มค่อนข้างใหญ่นะ นั้นไม่น่าเสร็จครับไม่น่าเสร็จ อันนั้นก็อย่าคาดหวังว่าจะเสร็จนะครับ เอาไกสโตนมาวางใกล้ๆนิดนึง มา แล้วก็ ทำเป็นบล็อกนี้ครับนะ อันนี้ละกัน แล้วก็แบบนี้ครับ ว้าว ไม่ใช่พลบล็อก จำลืมดู ตึ๊ด ตึ๊ด ก็ได้อยู่แหละนะ แล้วก็แบบนี้เหรอ แบบนี้ได้ปะ อันนี้ไม่ดี อันนี้ได้ปะ แล้วก็บล็อกงานมาวางแบบนี้ได้ปะ เอ็นลอส เพิ่มเสียงสว่าง อุ้ย ตกใจ ก็ได้อยู่ ไม่เอาดีกว่า ผมว่าไม่ได้อะ ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวนะ ผมว่าไม่ได้ มันเหมือนจะได้แต่มันไม่ได้ ผมว่าไม่น่าได้ อันนี้มันพิล่าดีกว่า เป็นสแลบดีกว่าครับ ผมว่าเป็นสแลบน่าจะดีกว่า ได้ปะ มันจะดูดี ได้ปะ แล้วก็ ตึ๊ด ไม่ใช่ แบบนี้ แบบนี้ มันเหมือนอะไรสักอย่าง <laughs> มันเหมือนอะไรสักอย่าง แปลกๆ แบบนี้ ไม่ใช่ แบบนี้ มันไม่ได้อ่ะ มันไม่สวยอ่ะ แบบนี้หรอ เอาไงดีอ่ะ แบบนี้หรอ มันก็ดูแบบแปลกๆไปนะ หรือเราจะบล็อกเต็ม ถ้าบล็อกเต็มเหรอ บล็อกเต็มเหรอ แบบนี้ ปะ <laughs> เอาไงดีอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ คือมันไม่ได้อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ ยังไงดีอ่ะ มันไม่สวยอ่ะ แบบนี้หรอ เอาไงดีอ่ะ ตรงนี้มีบล็อกหนึ่งใช่ไหมนี่บล็อกนี้สองบล็อก อันนี้ NPC ออกได้ใช่ไหม เราเข้าได้ไหม อายา ตรงนี้ NPC เข้าออกได้ เย่แหละ เราก็ต้องเอาแบบสแลบมาวางสิ นะ เนี้ย ออกไม่ได้แล้ว ผมก็เข้าไม่ได้ ผมเข้าได้ ผมเข้าได้ นี่ ผมเข้าได้ อายา แต่ว่าตรงนี้นะสิ มันไม่ค่อยสวยอ่ะ ว่ะ มันไม่ค่อยสวยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ นั่นสินะ แบบนี้ แบบนี้ เอาไงดีอ่ะ แบบนี้มันก็ดูร่วงเกินไป ปะ ออก เดี๋ยว นี่ เย้ย เอ็นรอนลอยได้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าเอ็นรอนลอยได้ บากะ เฮ้อ โอเค เดี๋ยวผมมันไม่ดีอะตรงนี้ crimson เนาะมันดูไม่ค่อยสวยอะคือเป็นไม้สีแดงๆเนาะมันไม่ค่อยสวยอะ เอาเป็นบล็อกเต็มแล้วกันนะครับตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ผมยังตั้งทะเลาะอยู่เลยเนี่ย จะเอาอะไรดี นั่นสินะ ผมจะใช้บล็อกอะไรดี ไอ้ยะ แล้วมันก็บั๊กอีกแล้ว โอ้โห โอเค ใช้บล็อกอะไรดีอ่ะนั่นสิ คือถ้าเปิดอันนี้ปุ๊บ มันก็ดูโอเคนะทั้งบน แต่ว่า คือ NPC มันออกได้ไง มันออกได้จริงๆนะ หรือว่า เราจะทำงี้ครับ มันจะสวยไหม <laughs> ทุเรศอะคือดูที่ นี่อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย มันได้เหรอ มันได้เหรอ ผมว่าเดี๋ยวแบบนี้ดูโอเคสุดแล้วนะ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นบล็อกเต็มเลยแล้วกันครับ ปิดมันเลย พื้นที่ 3x3 เหรอ ได้มะ ก็ที่นอน2ใช่ไหม บล็อกอาชีพ1 โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เอา PC NPC มายัดได้เลย โอเค ก็ถือว่าได้แหละ ก็เว้นมา3บล็อกเนาะ 1 1 2 3 ปึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บ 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 คืออะไรนะ คือ โชเวลก็มี ของมีพร้อมครับ ไม่ใช้นะ คือผมเป็นคนที่ชอบพก pickaxe ในตัว แต่ของอย่างอื่นผมจะไม่พกนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร นั่นสิ เพราะอะไร นี่ไม่รู้ด้วยเหรอนี่ ไม้ crimson ไม่พอแน่ๆ กำลังจะพูดเลยไม้ crimson ไม่พอแน่ๆ ปรากฏว่ามันก็ไม่พอ โอเค เดี๋ยวเรามาทำอีกที่หนึ่งแล้วกัน ทำไว้นิดนึงนะครับ ตึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ก๊อปต้นแบบมาเลยครับ แบบนี้ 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 แล้วก็สแลบแบบนี้ อ้าว สแลบหมด ปากกะ สแลบหมด ให้ตายเถอะ โอ้ สแลบหมด ตึ๊บ โอเค ไม่โอเค เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราเข้าได้ปะ อ๋อ เราเข้าได้ โอเค ต้องวางเนาะ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวผมต้องไปแก้ตรงนี้ใหม่อ่ะ คือแบบรู้สึกแบบมันไม่ใช่อ่ะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันน่าจะต้องมีอะไรกว่ามากกว่านี้ คือมันไม่ค่อยสวยอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบ ต่อมาครับ เราก็จะทำเป็นลักษณะของทางเดินเนาะ ตรงนี้ ผมว่าต้องใช้โชเวลแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว มันแบบมันไม่ไหวอ่ะ เพราะว่ามันแบบมันช้า อันช้า ผมแบบขี้เกียจรอแล้ว ซึ่งฟองน้ำตรงนี้อะไรพวกนี้ ของพวกนี้ผมได้จาก Advancement นะ เป็นของรางวัลครับ ของรางวัล จาก Advancement เป็น Data Pack ครับ เป็น Data Pack โอ้ เช่นประมาณนี้ครับ ได้รับผิดเฉยเลย ประมาณนี้ครับ นะ ผมก็ตกใจเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ย shovel ไหนอะ ผมหา shovel ไม่เจอ โอเค ถ้าอยากได้ Advancement ตัวนึงใช่ไหม ได้ ผมจัดให้ได้นะ ทำไมไม่ดังวะ อะไรครับเนี่ย มันไม่ดังอะ ถ้าเดินเราขี่บล็อกดี สัก5บล็อกแล้วกันนะ 3 4 อันนี้4แล้ว โอเค ซึ่งเราจะทำทางเดินกัน เราจะทำทางเดินยังไงดี ใช่แล้ว ทางเดินมันก็เป็น ผมจะใช้เป็น Amethyst Block แล้วกันนะครับ นะ เดินจะได้มีเสียงไง นะ ก็เอามาวางลักษณะแบบนี้ โอ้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 โห โอเค โอ้ ก็ไพเราะอยู่นะ ต่อมาเราจะทำเป็น stair ครับ นิดหนึ่ง stair ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไอ้ยาทำไมฉันครับมันน้อยจังเลยนี่มันผมว่าเด้งหลายรอบแล้วมันไม่เด้งรอบเดียวเหรอ อยู่ไหนเนี่ย Purple Block โอเค โอเค โอเคซึ่งผมไม่ได้ทำแค่นี้นะเดี๋ยวผมต้องทำไปต่อนะนี่แค่2ก็คือจะแถวละ5เนาะก็ต้องต่อไปอีก3นะแต่ว่าในคลิปผมจะต้องรีบทำนะครับ รีบทำ แล้วเดี๋ยวผมต้องไปทำต่อ โอเคเนาะ แล้วก็แบบนี้เติร์ด มา อายไม่พออีกแล้วขาดเท่าไหร่เนี่ยขาด อีก ครั้งหนึ่งมั้งน่าจะพอดี แต่ว่า Purple Block อย่างนั้นเหรอ ตึ๊บ มา ส่วนตรงกลางอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมผมพามาเดียวนานี้ บ้าบอเย่ ทำได้ทีละหนึ่งมันช้านะ จริงๆประมาณนี้ได้แล้วแล้วก็ตรงกลางเหรอตรงกลางเป็นบล็อกเต็มได้ไหม มันก็ได้มั้งแต่เหมือนเป็นรู <laughs> ก็คือแบบให้มันมีมิติอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้แบบมันเรียบก็มีรูนิดนึง นั่นแหละ ก็ได้มั้งได้แหละ แล้วก็มี amethyst block ด้วยนะครับ โอเค เราจะต้องเข้าไปนอนกับ NPC นิดนึงซึ่งผมจะเข้ายังไง มีทางเข้าอยู่ แล้วทำไมผมไม่เข้าดีๆนั่นสินะ ไอ้ยา ที่เหลืออยู่นิดหน่อย ตอนนี้ผมมีแท่งไฟอยู่ที่บ้านเปล่านะ เหมือนจะไม่มีปะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมแค่ทำ ไอจุดของมันไอใน NPC เสร็จแล้วผมก็จะ น่าจะไปทำต่อที่เบื้องหลังนะ โอเคต่อมา เราเอาเป็นอะไรในการแบบคุมข้างหลังนี่ดีอะ เอาอะไรดีอะ iron bar เหรอ มันจะเหมือนคุกปะ iron bar รั้วมีอะไรบ้างที่ใช้ได้ แต่ รั้วไอ้นี่เหรอ อะไรนะรั้ว crimson ใช่ปะ รั้ว crimson จะได้ปะ ดูคิมสันได้ปะโอ้ย คือมันจะได้ไม่ทึบไงอ๋อมันจะได้ไม่ทึบไม่ใช่หรอก ยังไง ก็ใช้ได้เนาะ มันจะได้ไม่ทึบ จนเกินไปใช่ โอเคได้อยู่ถือว่าได้เลยแต่ตอนนี้ผมเคืองใจอ่ะอยากเปลี่ยนเป็น pillar คือขอบมุมอ่ะผมอยากทำเป็น pillar เพราะว่าเป็นมุมไงเป็นเสาอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ด้านนี้ครับ ปิดมาเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ทุบออกตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ทุบนี้ออกแล้วก็วาง pillar มาเหมือนเดิมครับ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมมาเลย แล้วก็ ปั๊บปั๊บปั๊บ หมด โอเคก็ดูดีแล้วนะ โอเค ซึ่งในฟาร์มเนี้ยน่าจะใช้เวลา3คลิปนะครับในการก่อสร้างนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่า ยังไงดีอะ คลิปนี้เราทำการสร้างใช่ไหม คลิปหน้าเราก็จะทำการย้าย NPC เข้าไปแลกของ ต่างๆ คลิปสุดท้ายเราก็จะมาตกแต่งหลังคาอะไรเงี้ยทำหลังคาให้เรียบร้อยนะ ประมาณนั้นครับกำหนดการคร่าวๆนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับในเรื่องของ NPC นะ เราจะต้องเจอกันอีกเยอะครับนะแต่ว่าผมก็จะทำฟาร์มอื่นๆ แทรกเข้ามาด้วย นะคือจะไม่ทำ NPC ทีเดียวหรอกก็จะมีฟาร์มนู้นฟาร์มนี้เข้ามาด้วยนะ โอเคได้แล้ว ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เข้ามาเลยแล้วมันก็หมดอีกแล้วแล้วมันก็อะไรครับเนี่ย นะอย่างที่บอกก็คือ ดอกทานตะวันเนี่ย3 4 6 7 8 9โอเค ตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปาปาปาเอาไม่ใช่ <laughs> อะไรครับนี้ ต้องใส่จะ อยู่กับโปรแกรมมากไปหน่อยครับช่วงนี้นะ รู้สึกจะไม่ค่อยสติสตังค์ไม่ค่อยอยู่เนื้อกับตัวนะครับรู้สึกบ้าบอนะ ประมาณนั้นนะครับ อยู่ไหนเอ่ยตึ๊ด ไม่พอหรอกโอเคอะ โอเค มา ตึดตึดตึด โอเค ก็ดูดีไหม มันก็ ดูดีนะ ก็ใช้ได้ ก็ที่เหลือก็เหลือแค่เอาเตียงนอนมาวาง บล็อกงานมาวางข้างในให้เรียบร้อย ซึ่งตัวนี้ NPC ก็ไม่สามารถออกได้ เพราะว่าเป็น 1 บล็อก ครึ่งเท่านั้นนะครับ 1 บล็อกครึ่ง นี่เพราะตรงนี้คือแบบ 1 บล็อกเลย ยิ่งออกไม่ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำแบบนี้แหละ ลักษณะเนี้ยต่อไปข้างหลัง นะครับ ให้มันครบอย่างละ 5 แถว อย่างละ 5 นะครับ ส่วนฝั่งนี้ผมก็จะทำแบบนี้แหละ กันก็ต่อไป 5 แล้วก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็ให้มันหันหน้าฝั่งนี้เหมือนเดิม ก็ไป 5 แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่ง 5 เหมือนกันนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณสัก 20 ตัวแหละ เดี๋ยวผมต้องไปทำต่อนะครับ แต่เดี๋ยวข้างหน้าเราจะมาทำการขน NPC กัน แล้วถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราจะมาทำหลังคาด้วยนะครับ โอเคเนาะ น่าโอเคแหละ โอเคเนาะ เนาะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ หรือผมควรมี ผมว่าผมควรมี เครื่องใจครับ นิดหนึ่ง คือมันไม่มีบล็อกแสงไง <laughs> คือมันไม่มีบล็อกแสงไง ผมเครื่องใจ นะ เดี๋ยว monster เกิดครับ ไม่ได้ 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 นี่ ใช้ได้ โอเค น่าจะไปแค่นี้แหละ ใช่ครับ แค่นี้แหละ ข้างในก็จะไม่มืดนั่นเองนะครับ monster ไม่เกิด เนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะต้องไปจัดการกับไอ้ฟาร์มตัวนี้ต่อนะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ก็มาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกด Share เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ